เริ่มทำงาน เริ่มทำงาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ไม่เป็นนั้นจะกิน ไม่เป็นนั้นจะนอน มันเริ่มตั้งแต่เมื่อตอนที่ฉันเจอเธอ ทำอะไรไม่ได้สมองมันเบลอ มันมีภาพเธอลอยไปมา ชีวิตมันเริ่มไม่ว่างต้องคอยไปอยู่ข้างๆใจมันจะหายทำไมได้มองตาจะลืมก็ไม่ง่ายต้องการจะเจอหน้าจะมาครอบงำหัวใจฉันว่า มันหลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอยิ่งนานก็ยิ่งเผลอทะลำลึกลงไปให้หายคงยากก็เป็นเอามากแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม ก็หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไรที่หลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับ จะหนีก็คงไม่ง่ายมันทำไม่ได้แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันทรมานยิ่งฟังลึกมากๆยิ่งลบได้ยากแต่ก็ยังอยากอยู่อย่างนี้ มันหลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอยิ่งนานก็ยิ่งเผลอทะลำลึกลงไปให้หายคงยากก็เป็นเอามากแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม ก็หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไรที่หลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง ช่วยกันทำมาหากินนะครับ มาพร้อมกัน ห หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอยิ่งนานก็ยิ่งเผลอถลำลึกลงไปไม่อายคนอยากจะเป็นเอาไหมแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไร ฉันวนอยู่อย่างนี้ ยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมแอมเดอะสตาร์เจ็ดครับผม สวัสดีแฟนคลับของแอมด้วยนะครับ สวัสดีแฟนคลับพี่กวางซิวี่แล้วก็สวัสดี ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าไม่ขาดขาดหายหาย <laughs> สวัสดีรถที่สัญจรไปมาบนท้องถนนด้วยนะครับ ถ้าถ้ามีเวลานะครับแวะมาชมนิทรรศการได้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับว่า ที่นี่นะครับเวทีที่นี่นะครับ มีมินิคอนเสิร์ตตั้งแต่วันนี้เลยวันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาตินี่เอง แต่ว่านิทรรศการนะครับ ด้านในด้านในอาคารเลยนะครับ จะมีไปถึงจนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับผม เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสเข้าไป เข้าห้องน้ำครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็เดินผ่านข้างในอาคาร แล้วก็เดินมองเห็นโอ้โห ดูน่าสนใจมากครับผม แล้วก็ ที่สำคัญคือแอร์เย็นมากครับ เข้าไปไม่ต้องกลัวร้อนเลย สามารถเข้าเข้าไปในตอนกลางวันก็ได้ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แล้วก็แอมคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากมายครับผม